นี้เราก็มา
เอามาแต่เงินน่ะ
วันนี้เราก็มา
อะไร
ดู มาเล่น
มาวันเด็ก
ใช่ใช่ แล้วก็ชวนพี่มาด้วย ชื่อว่าพี่ฝาน
ชื่อว่าพี่ฟานพี่ฟานไม่รายงานตัวเลยวะ อันนี้คุณตำรวจพามาเที่ยว <laughs>
เดี๋ยวมันจะโดนหัวทางรถลูก
มีเครื่องบินด้วยครับ
ด้วยครับ อ่า
เอารับขนมฮะเอาทุนน้องๆรออยู่นี่ก่อน
รออยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกมามอบรางวัลนะอยู่ก่อนอยู่ก่อนนี่
ฟานโตแล้วฟานไม่อินหรอกฟานไม่อินกับวันเด็กแล้วฟาน
นะครับก็น้องๆนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ ตอนนี้เรามองสิ่งรอบตัวไว้นะครับถ้ามีขยะนะครับน้องๆเอาขยะหนึ่งชิ้นมาแลก
จัดงานวันเด็ก ที่นะครับ
ฮะ
ขนมได้นะครับ
จัดงานวันเด็กกี่ที่
เยอะ
ขยะที่อยู่บริเวณนี้นะครับหลังจากพิธีปิดเสร็จแล้วนะครับสามารถเอามาแลกขนมได้นะครับ
กติกานะครับฟังไหมนะครับ
อันนี้สีอะไร
สีอะไรอ่ะ สีฟ้า
สีฟ้ารวมกับสีเขียว
วันนี้ต้าพามาระบายสีครับพี่ฟานระบายลูกบอลเอาง่ายแท้พี่ฟานนะ อะ เอาสีง่ายแท้
ไม่มีรูปที่ถูกใจก็เอารูปนี้แหละ
<laughs> โอ้เป็นจากไหนเนาะสลามเนาะจะเป็นจากไหนเนาะสลามเนี่ยเนาะ ระบายสีครับตอนนี้คุณโกศลกำลังขมักเขม้นในการระบายปลาสลามเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ ปลาสลามตาสีแดงครับ คุณฟานก็เอาง่ายซะเหลือเกินพี่น้อง ลูกบอลลูกบาสโอ้สวยตลอดฟาน นี่เรามาเล่นของเล่นอยู่ งานวันเด็ก
โดนเพื่อนไปแล้ว นิดเดียว
ดูต้าดิ
อย่าเปื้อนมากเดี๋ยวมันโดนเสื้อผ้าน่ะลูก
ดูนั่น
อย่าเอาแขนใส่นั่นมันเปื้อน
ไม่ อะไรนะ ศูนย์